วิเคราะห์เขมรการละครกันดีกว่า ไปที่สายรองศาสตราจารย์ดร.ปณิธานวัฒนายากร อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศค่ะ อาจารย์ปณิธานคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณนิธินาถครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากคุยกับอาจารย์มานานมากแล้วค่ะ อาจารย์องค์ไม่เข้าใจเลย เขาให้ประชาชนเขาทำอย่างหนึ่งประชาชนเป็นโล่มนุษย์ พอทำเสร็จแล้วทางฝ่ายรัฐบาลโฆษกต่างๆ ก็ออกมา หาว่าไทยไปยั่วยุโน่นนี่นั่นทำไมเหมือนเขาแสดงละครตลอดเวลา อาจารย์วิเคราะห์ประเด็นที่การกระทำพวกเขาให้หน่อยสิคะ
ครับ ก็เป็นการกดดันเรา
อืม
ให้ทำตามที่เขาต้องการ 2-3 เรื่องนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนวิธี
ค่ะ อืม
จากการใช้กำลังทหาร ซึ่งขณะนี้
อ่า
มีข้อตกลงหยุดยิง
ค่ะ
ครอบคลุมหรือว่า ป้องกันไม่ให้เกิดการปะทุมีคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวของทั้งสองฝ่ายที่เราเรียกว่า
ค่ะ
Interim Observer Team นะครับ
ค่ะ
หรือว่า IoT เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีการ
อืม
มาเป็นการใช้ มวลชนชาวบ้านกัมพูชานี่แหละครับที่เดือดร้อนเรื่องที่ดินทำกินเดือดร้อนเรื่องพื้นที่เพาะปลูก
ค่ะ อืม
เดือดร้อนเรื่องพื้นที่อยู่อาศัย
ค่ะ
เนื่องจากว่าได้ลุกล้ำเข้ามา ทางฝั่งไทยเป็นเวลาหลายปีนะครับ
อ่า
ที่หนองหญ้าแก้วก็ชัดที่หนองจานและยังมีอื่นๆอีกหลายสิบจุดนะครับคุณโอ๊คครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเริ่มจัดระเบียบชายแดนเริ่ม จัด สถาปนาความมั่นคงคือพูดง่ายๆว่าเราต้องการที่จะให้เกิดความชัดเจน ในเรื่องดินแดนนะครับตรงไหนที่ชัดเจนแล้วเราก็ล้อมรั้วไว้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ตรงไหนที่ยังไม่ชัดเจนเราก็วางแนวที่จะเจรจาปักปันหลักเขตแดนกับทางกัมพูชา
ค่ะ
ตามข้อตกลง JBC เขาก็เลยเดือดร้อนเพราะเขาเข้ากับพื้นที่ไม่ได้
อา
แล้วก็เอาประชาชนฝ่ายเขาซึ่งจริงๆถ้าไม่เดือดร้อนเขาจะต้องมีการดูแลชั่วคราวไปก่อนนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าอาจจะไม่ได้ดูแลชาวบ้านก็ไม่มีทางไป
อา อืม ค่ะ
เมื่อทหารนำชาวกัมพูชากลับเข้ามา
อืม
แล้วก็ใช้เป็นโล่มนุษย์นะครับก็สามารถที่จะรื้อรั้วลวดน้ำแล้วก็ยิงหนังสติ๊กใส่
ค่ะ อืม อา
ทหารของเราบาดเจ็บไปหลายรายนะครับเมื่อวันที่
เจ้าหน้าที่เราใช่
16-17 ที่ผ่านมา
ค่ะ
ขว้างปาก้อนหินนะครับท่อนไม้อย่างที่เราเห็นนะครับ
อืม
และพอเราเริ่มปฏิบัติการ นะครับควบคุมฝูงชนใช้แก๊สน้ำตาใช้กระสุนยางใช้เครื่องขยายเสียงความถี่สูง
ค่ะ อา
เขาก็เอาเรื่องเหล่านี้ครับไปร้องเรียนนานาชาติว่าเรา
แหม
ได้ลุกล้ำอธิปไตยเขาเราได้ทำร้ายประชาชนเขาเพื่อที่จะชะลอการปฏิบัติการของเรา
อืม
แล้วก็ต้องการให้ปล่อยให้คนเหล่านี้กลับเข้ามาอีก
อืม
เพื่อตั้งไว้เป็นประเด็น ในคราวหน้าที่จะเจรจาหลักเขตแดนว่าเรายินยอมนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา
ค่ะ อืม
ค่อนข้าง ร้อนแรงนะครับและเป็นการเผชิญหน้าระลอกสอง
อา ค่ะ
นะครับหลังจากที่การปะทะกันระลอกแรกในเรื่องของการใช้อาวุธนะครับ
ค่ะ
ระลอกสองที่จะซับซ้อนมากครับคุณโอ๊คครับ
อา
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ เรื่องของ หลักมนุษยธรรมนะครับเขาไม่มีที่ไปแล้วก็
โอ้ แหม
อาจจะอดอยากนะครับอาจจะไม่มีงานทำ
ค่ะ อืม
คล้ายๆกับคนอีก 300,000 คน
อืม
แรงงานกัมพูชาที่ส่งกลับกันแล้วครับยังไม่อนุญาตให้เข้ามาคนเหล่านั้นจริงๆแต่ละปีก็ส่งรายได้กลับบ้านเขาปีละ
ๆค่ะแล้วก็ไม่มีงาน อา
4-5 หมื่นล้านนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเหล่านี้จะเป็นแรงกดดันกับเราถ้าเราไม่ปฏิบัติการให้รอบคอบให้ดีแล้วก็ยืนหยัดในหลักการให้ชัดครับคุณโอ๊คครับ
ค่ะ อืมคือด้วยความที่หลายปีก่อนคำว่าอารุ่มอล่วยอาเข้ามาอยู่ได้มาอยู่ได้ มันนำมาสู่ความยุ่งยากยากลำบากในวันนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ซึ่งทั้งที่พื้นที่ตรงนั้นคือเป็นอธิปไตยแผ่นดินไทย100%บ้านหนองหญ้าแก้วบ้านหนองจาน
ใช่ครับ ใช่ครับ 100% หนึ่งก็คือว่ามีหลักฐานในการเจรจา JBC ซึ่งวันนี้ทางกองทัพก็เอาออกมา
ค่ะ
ให้กับเราเห็นให้กับนานาชาติเห็นแล้วก็ได้ส่งไปยังประเทศต่างๆตามหลังกัมพูชาที่ไปร้องเรียนว่าเราจะยึดพื้นที่เหล่านี้นะครับว่าจริงๆตกลงกันไปแล้ว
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็สองนะครับตามแนว เขตต่างๆยกตัวอย่างที่หนองหญ้าแก้ว 42 43เนี่ยมันเป็นเส้นตรงฝั่งเรานะครับ
ค่ะ อา
แล้วก็เป็นพื้นที่ถอยเข้ามาข้างใน ด้วยซ้ำจากเส้นปฏิบัติการนะครับตรงนี้เขาลุกล้ำเข้ามาเลยเส้นปฏิบัติการคือหนึ่งเลยเส้นเขตแดนกัมพูชาที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์เลยเส้นปฏิบัติการที่กำลังต้องปักปันกันใหม่และเลยเส้นของเรา
อืม
ที่ชัดเจนอยู่แล้วเข้าไปเป็นสามเหลี่ยมตามธรรมชาติของชุมชนที่งอกออกไปแบบนี้ครับขยายตัวเข้าไปพื้นที่เพาะปลูกถ้าดูใน
ค่ะ
นะครับการรายงานข่าวเห็นได้ชัดนะครับมีแอ่งน้ำมีถนนก็งอกเข้ามาเรื่อยๆ
อา ค่ะ
ทีนี้ช่วงแรกๆที่ครอบครัวไม่ได้ขยายมีอยู่ไม่กี่สิบครัวเรือนก็อาจจะอรุ่มอร่วยแต่พอขยายไป20
อา
30 40 50 บางกรณีหนองจานเนี่ย200
นี่แหละ
กว่าครัวเรือน
อา
ก็ไม่ได้มีการสั่งให้เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด
ค่ะ
นะครับในการรื้อถอนในการใช้กำลังผลักดันนะครับมีแต่การประท้วงเป็นหลักฐานไว้แล้วก็ชุมชนก็เติบโตเร็วมากครับคุณโอ๊คครับ
อืม ค่ะ นั่นน่ะสิ
แล้วก็ขยายตัวนะครับไปไกลแล้วก็จะขยับลำบากแล้วก็
ค่ะ อืม
ก่อนหน้าที่จะมีการปะทะกันก็ยังมีการประท้วงแต่ก็ไม่ได้สามารถ ทำอะไรได้เพราะไม่ได้มีคำสั่งจากรัฐบาลไหนให้กวาดล้าง
อา ค่ะ
ให้รื้อถอน
อืม
ให้ผลักดันแต่ขณะนี้มีแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ว่ากันว่าภายในเดือนหนึ่งหรือว่าประมาณ ต้นเดือนหน้าวันที่10 เนี่ยนะครับถ้าไม่รื้อถอนแล้วก็ต้องรื้อถอนเองรวมทั้ง
อือๆ
ว่ากันว่ามีแหล่งธุรกิจคาสิโนที่ลุกล้ำเข้ามาด้วยนะครับ
อืม ว้าว
ก็ต้องทำให้ชัดเจนนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังว่าทางฝ่ายกัมพูชาขณะนี้
อืม ค่ะ
ก็เสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ
อืม
อยู่หลายแห่งนะครับแล้วก็ปรับ
ค่ะ
การวางอาวุธหนัก
ค่ะ
นะครับไว้เพื่อกดดันเรานะครับที่กันทรลักษณ์นะครับที่อำเภอน้ำยืนพวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องเตรียมตัวนะครับให้ดีนะครับถ้าเกิดมีการปะทะกันอีกแต่ก็ขอให้อย่ามีนะครับเพราะว่าการพูดคุยกันเนี่ยก็ยังสามารถทำได้แต่ว่าอาจจะต้องทำในระดับสูง
นี่ไง อืม ค่ะ อา ค่ะ นั่นน่ะสิ อืม
กว่าปกตินะครับการประชุม
อืม
GBC นะครับ RBC ที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็ใช้ เวทีเหล่านี้นะครับชะลอเงื่อนไขต่างๆบอกเราว่าตกลงกันท่าทีอ่อนลงแต่เอาเข้าจริงก็ยังไม่เดินหน้าครับคุณโอ๊คครับ
อาใช่
ยังยืดเยื้อยัง
ค่ะ
ซื้อเวลาอยู่ครับ
อืมดังนั้นแล้วเดี๋ยวรัฐบาลวันนี้ 23 พรุ่งนี้รัฐบาลถวายสัตย์ปฏิญาณตนแล้วก็ในเวลาต้องใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่ไม่แน่ใจค่ะอาจารย์คะที่จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็เริ่มทำงานได้เลยสิ่งที่รัฐบาลควรจะทำอันดับแรกกับสถานการณ์ตอนนี้สั่งการจากรัฐบาลโดยตรงควรจะมีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ครับ กำหนดเวลาน่าจะ แถลงนโยบายน่าจะปลายเดือนวันที่28 29มั้งครับ
อ๋อ28 29 นี้เลย
ถ้าไม่ ช้ากว่านั้นต้นเดือนหน้านะครับแต่ว่าก็มีหมุดหมายว่าวันที่26เนี่ยเราต้องไป
อ๋อค่ะ
กล่าวถ้อยแถลงป้องกันตนเองที่สหประชาชาติหรือไม่เพราะกัมพูชาเตรียมยกเรื่องนี้ที่เวทีใหญ่สุดของสหประชาชาติประจำปีนะครับ
อา
สมัชชาใหญ่หรือว่า UNGA นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
แต่ใช่ครับเรา ทำงานยังเป็นส่วนอยู่นะครับฝ่ายทหารฝ่าย
ค่ะ
พลเรือนฝ่ายประชาสังคม รัฐบาลใหม่ต้องประกอบทีมให้เข้มแข็ง
ค่ะ
ขึ้นนะครับ ทหารทำตามหน้าที่อยู่แล้วนะครับไม่ต้องมอบหมายอะไรเพิ่มด้วยซ้ำไม่ต้องให้อำนาจเต็มนะครับก็มีอำนาจเต็มปฏิบัติการเสร็จมีอำนาจมากกว่ารัฐบาลอีกนะครับในพื้นที่รบจริงเนี่ยนะครับ
อืม ใช่ ใช่ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ว่าอำนาจสุดท้ายอยู่ที่นายกรัฐมนตรีนะครับที่จะคุยกับนายกรัฐมนตรี มาเลเซียซึ่งบอกว่าให้ไปคุยกัน
คุณมา อา
แล้วก็พยายามที่จะ เหวี่ยงแหแล้วก็พูดในทำนองว่าเราต้องรับผิดชอบด้วย
อืม
แล้วก็เราไม่ทำตามข้อตกลง JBC
อืม
ซึ่งไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องคุยกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียซึ่งเป็นผู้ประสานงานแล้วก็คุยกันโดยตรงกับนายกรัฐมนตรี
อืม
ของกัมพูชาเลยจะดีที่สุดนะครับแล้วก็กัมพูชามีผู้นำ2คน
ค่ะ อืม <chuckles> ใช่
นะครับที่ชัดเจนนะครับนายฮุนเซนซึ่งเป็น
ค่ะ ประธานวุฒิสภา
ประธานคณะ องคมนตรีประธานพฤฒิสภา
อา ค่ะ
นะครับแล้วก็นายฮุนมาเนตถ้าได้คุยกันโดยตรงนะครับเราก็สามารถบอกได้ว่า ร่วมมือกัน3เดือนนะครับเพราะว่าเดือนที่4รัฐบาลก็อาจจะต้องยุบสภาเดือนแรกก็ถอนกำลังทหารถอนอาวุธออกไปก่อนเลย
อา ค่ะ
นะครับเสร็จข้อตกลงให้เรียบร้อยในการจัดตั้งคณะผู้สังเกตการถาวรแล้วก็ให้เป็นกลางกว่านี้นะครับ
อืม
ไม่มีการเหวี่ยงแหแค่เมื่อวานนักวิชาการมาเลเซียเองนะครับออกมาบอกว่านายกรัฐมนตรีมาเลเซียไม่ค่อยเป็นกลางนะครับแล้วเวลาแถลงก็พาดพิงไทยในทำนองว่าเรา
อาๆ อา
รับผิดเราต้องรับผิดชอบเราเป็นฝ่ายผิดนะครับ
อา ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้จะทำให้อาเซียนยิ่งเสียหายหลังจากที่เสียหายมาแล้วเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
ในการทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ว่าถ้าเดือนแรกคุยกันรู้เรื่องนะครับระดับผู้นำระดับปฏิบัติจะทำงานง่ายว่า
ค่ะ
ถอนกำลังก่อนจะได้ไม่มีปัญหาสองก็คือว่าเดือนที่สองก็คือกู้ทุ่นระเบิดเลยนะครับขณะนี้
อืม อา
คณะทำงานศูนย์กู้ทุ่นระเบิดของสองประเทศเริ่มกำหนดพื้นที่ที่จะกู้แต่ว่ารอคำสั่งอยู่นะครับ
ค่ะ อืม
รอแนวปฏิบัติรอแผนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะช้ามากนะครับไม่ได้จากฝ่ายนโยบายผู้บริหารสูงสุดเดือนที่3ก็นี่แหละครับคุณโอ๊คครับ
อืม
ส่งกลับชาวบ้านเหล่านี้ทั้งหมดนะครับจากหนองจานหนองหญ้าแก้วส่งไปในพื้นที่ปลอดภัยในกัมพูชา
อา
พื้นที่มนุษยธรรมใหม่
อืม
ซึ่ง คณะรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยนะครับมีคนที่เคยทำเรื่องนี้นะครับ
อืม
รัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเคยเปิดพื้นที่ เปิดค่ายอพยพชั่วคราวในพม่านะครับ
อา ค่ะ
ประสบความสำเร็จก็เอาสูตรนั้นแหละครับมาผลักดันให้กัมพูชาเปิดในกัมพูชาแล้วก็ทยอยส่งกลับให้หมดนะครับ
อ๋อ อา
แล้วก็รื้ออาคารล้อมรั้วให้เรียบร้อยนะครับก็
ค่ะ
พอ3 เดือนเสร็จเรียบร้อยคุณโอ๊คประชาชนก็จะมั่นใจว่า
ค่ะ อา
เราอาจจะเปิดด่านอย่างจำกัดได้นะครับทางด้านมนุษยธรรมสินค้าอุปโภคบริโภค
อืม ค่ะ
ก็บางส่วนอาจจะเริ่มได้นะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยดูว่าพฤติกรรมกัมพูชา เป็นยังไงนั่นแหละครับคือ ผู้ที่ได้เปรียบผู้ที่ชนะผู้ที่
อืม
ชอบธรรมแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรกัมพูชากัมพูชาก็ จะได้การเปิดด่านอย่างที่ต้องการ
อืม
แล้วระหว่างนี้เราก็ปราบปรามแก๊งทั้งหลายนะครับขณะนี้ตัวเลขเศรษฐกิจกัมพูชานี่หดตัวลงแล้วนะครับ
อา ค่ะ อา
ไป หลายเปอร์เซ็นต์นะครับจากที่ว่าจะโต
นี่ไง
6-7% เนี่ยอาจจะเหลือสัก
ค่ะ
3%
โอ้
นะครับ
อืม
การค้าชายแดนในหดไป10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
อืม
ตัวเลขว่าไม่ถึงแสนล้านแล้วนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นความเสียหายก็ทั้งสองฝ่ายนะครับแต่กัมพูชาเนี่ยค่อนข้างมาก
ค่ะ เสียหายเยอะใช่
สุดท้ายคือคุณโอ๊คครับ
ค่ะ
300,000 คนตอนนี้ยังงงๆอยู่นะครับ
อา
ในกัมพูชาว่าจะหางานทำอะไรที่บอกกลับไปตอนนี้ไม่มีงานทำ
ใช่
เขาเคยส่งรายได้ให้กับครอบครัวเขาปีละเกือบ 50,000 ล้าน
อาแล้วนี่ก็ไม่มีเลย
คนเหล่านี้จริงๆเป็นพันธมิตรของเราเป็นคนที่อยากจะกลับมาก็ต้องให้คนเหล่านี้ครับไปกดดันกัมพูชาด้วยกันเองว่าให้รีบๆถอนกำลังให้รีบๆถอน
ค่ะ จริง
ทุ่นระเบิดนะครับแล้วก็รับคนที่ลุกเข้ามาอย่างชัดเจนเนี่ยกลับไปก่อนครับแล้วก็ค่อยมาคุยกัน
ค่ะ อืมใช่เราได้ติดตามกันต่อนะคะอาจารย์ขาเสียดายเวลามีจำกัดต้องขออนุญาตขอบพระคุณอาจารย์เท่านี้ก่อนแต่ก็ชัดเจนจากอาจารย์ว่าสิ่งที่ควรจะทำต้องเป็นอะไรต่อไปวันนี้รบกวนเท่านี้ขอบคุณอาจารย์ปณิธานนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขาสวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศนั่นละเขมรการละครกรุณาคุย กันให้ชัดซึ่งเข้าใจว่านายกอนุทินน่าที่จะได้คุยแต่นายกอนุทินเนี่ยพูดชัดเจนตั้งแต่เมื่อวานเลยว่าเรื่องของสถานการณ์ชายแดนให้เป็นหน้าที่ของทหารให้อำนาจไปเลยทหารจะตัดสินใจจะทำอะไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่อาจารย์ปณิธานบอกแหละค่ะว่าจะต้องคุยกันในระดับบน ระดับสูงเลยก็น่าจะเป็นระดับนายกรัฐมนตรีเลยก็เดี๋ยวรอดูนะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการ ดูจากไทม์ไลน์พรุ่งนี้ถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะคะแล้วก็น่าจะเป็น วันอาทิตย์หรือวันจันทร์หรือไม่นะคะที่จะได้มีการแถลงก็น่าอาจจะวันจันทร์ละถ้าวันจันทร์ก็29แถลงนโยบายต่อรัฐสภาและจากนั้นก็เริ่มต้นบริหารราชการกันเต็มที่ คุณอนุทินบอกเอาไว้ชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่จะทำเป็นอันดับแรกๆก็คือแก้ปัญหาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะนอกเหนือไปจากเรื่องของปากท้องที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอันดับแรกๆนะคะอ่ะเราได้ติดตามกันต่อ